สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาดูวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมพบเจอบ่อยๆ ก็คือว่าในตัว contactor เนี่ยนะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมี contact ช่วยแค่ หนึ่ง เอ็น โอ นะครับหนึ่ง เอ็น โอ คราวนี้ หนึ่ง เอ็น โอ เนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะต่อวงจรในลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือว่าเอาหลอดไฟเนี่ยไปพ่วงกับ สิบสาม สิบสี่ หรือพ่วงกับคอยของ magnetic ให้มันติด แล้วก็ทำงานพร้อมกันนะครับ ส่วน เก้าห้าเก้าหก เนี่ย เก้าเจ็ดเก้าแปด ของ overload เนี่ยก็จะมาต่อหลอดไฟอีกอันหนึ่งคราวนี้เวลาทำงานปกติเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำงานปกติ หลอดไฟ ตอนที่เราให้ magnetic ทำงานเนี่ยหลอดไฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอช หนึ่ง เนี่ยมันก็จะติดนะครับ แล้วกรณีที่มันเกิด overload ขึ้น นะครับ magnetic มันก็หยุดทำงานแล้วหลอดไฟ เอช สอง มันก็จะติด นะครับ แต่คราวนี้ลอง ลองจำลองดูนะครับ ลองจำลองดูว่า ถ้าสมมุติว่าเรา ให้ เค หนึ่ง ทำงานนะครับ หลอดไฟสีเขียวมันก็จะติด นะครับ เวลาเกิด overload ขึ้นเนี่ยนะครับ หลอดไฟ สี สีเขียวกันนะครับ เอช สอง ไม่ได้เปลี่ยนมันมันก็จะติดนะครับ แต่คราวนี้ปัญหาอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เรา อ้าวผมหยุดนะครับอ๋อหยุด หยุดคือหยุด อ๋อทำไมไม่หยุดอ่ะอ๋อ มันไอ้นี่ ลืมลืมลืม reset ตัวนี้นะครับ หยุดไปแล้วนะครับ ในกรณีที่สายมันขาดนะครับ หรือเส้นเนี้ยมันหลุดไปนะครับ เส้นนี้มันหลุดไป เวลาที่เวลาที่มันทำงานนะครับ เวลาที่มันทำงาน แล้ว overload มัน มันตัดนะครับ กระแสไฟก็จะวิ่งมาทางนี้นะครับ วิ่งมาทางนี้ แล้วก็ผ่านมานี้กลับมา ย้อนเข้ามานี่นะครับทำให้ magnetic ตัวเนี้ยมันยังค้างอยู่นะครับ แต่ว่าตอนจำลองเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับ เราจะไม่เห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผมอยากให้เรามาดูวงจรที่มันเป็นวงจรที่เราต่อใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊ก ตัวนี้นะครับ อันนี้คือวงจรปกตินะครับ ถ้าผมกดสวิตช์สตาร์ทเนี่ยนะครับ ไฟสีเขียวก็จะติด ถ้าเรากดสวิตช์ stop เนี่ย มันก็จะหยุดนะครับอลองให้ overload มันทำงานดูนะครับ ถ้า overload ทำงานเนี่ย ผมสมมุติว่ามัน overload แบบนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับ magnetic ตัวนี้ ก็จะหยุดทำงานนะครับ หลอดสีส้มก็จะติดตามตามวงจรที่เราออกแบบไว้นะครับ คราวนี้ในกรณีที่มัน สมมุติว่า เราถอดสายเส้นหนึ่งออกนะครับ ซึ่งเป็นสายที่ต่อพ่วงกับ ตรงนี้เลยนะครับ จาก เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับ มาหา A เอ สอง นะครับ ผมก็จะถอดสายเส้นนี้ออกนะครับ ที่ต่อจากหลอดเนี่ย นะครับ ผ่านมาหาตัวนี้นะครับ ถอดทางนี้ก็ได้ นะครับ อ่า พอผมถอดเส้นหนึ่งออก สมมุติว่าสายมันหลุด นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สายมันหลุด อ่าขันเข้าไปนะครับ ไม่แน่นนะครับ ขันเข้าไปแบบเดิม เวลาเราเปิดให้มันทำงานนะครับ เวลาเราเปิดให้มันทำงาน แน่นอนว่าถ้าแมกเนติกมันติดนะครับ ตัว หลอดไฟก็จะไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสาย neutral นะครับอ่าผมลองกดสตาร์ทดู นะครับเห็นไหมครับ แมกเนติกทำงานนะครับ แต่ว่าหลอดไฟจะไม่ติด เพราะว่า neutral มันไม่มีนะครับ พอกด stop มันก็เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้สมมุติกรณีแบบนี้นะครับ ผมกดให้ มอเตอร์มันทำงานนะครับ ให้แมกเนติกมันทำงาน แล้วเกิดกรณีที่ overload เกิดขึ้นนะครับ ผมจะ reset overload เออผมจะ test overload ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟสองดวงเนี่ยมันจะติดนะครับ ก็คือถ้าทางทางเนี้ยก็จะมีกระแสไหลนะครับ ก็จะมีกระแสไหลผ่าน ผ่านตัว ผ่านตัวนี้มานะครับ ผ่านตัวนี้มา ผ่านมาทางนี้นะครับอ่าให้ตัวนี้ทำงาน นะครับ เอฟ สาม ทำงาน กระแสก็จะไหลผ่านมาทางนี้ ผ่านมาทางนี้ แล้วไฟสองดวงเนี่ยก็จะติดนะครับ แล้วกระแสก็จะวนกลับมานะครับ ไฟสองดวงนี้จะติด แล้วกระแสก็จะวนกลับมา วนกลับมาที่ แมกเนติกทำให้แมกเนติกยังทำงานค้างอยู่นะครับ ในกรณีนี้คือเกิด overload นะครับ สมมุติว่าผม reset นะครับ reset overload อ่ะ กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หยุดนะครับ overload อันนี้สภาวะปกตินะครับ แต่คราวนี้ลอง overload ใหม่นะครับ ลอง overload ทำงาน ตึ๊บ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าหลอดไฟสองดวงนี้มันจะติดนะครับ คราวนี้ในกรณีที่ overload มันทำงานอยู่เนี่ย ถ้าเอาสาย neutral เนี่ย ไปจิ้มขึ้นที่เดิมนะครับ แมกเนติกมันก็จะหยุด อันนี้คือสภาวะปกติ นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าในกรณีที่เรา ทำให้สายมันหลุดนะครับ หรืออะไรก็ตามไปทำให้สายมันหลุดตรงเนี้ยนะครับ เราเกิด overload หรือเรากด emergency stop อะไรก็แล้วแต่นะครับ แมกเนติกคุณจะไม่หยุดทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของแมกเนติกแบบนี้นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องหา contact ช่วยนะครับ มาต่อเพิ่มเพื่อที่จะใช้หน้าสัมผัสมันสำหรับไปตัดวงจรนี้นะครับ เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ